ทายซิใครเอ่ย เด็กน้อยกับพี่มาริโอตอนนี้โตทันกันแล้วนะ วันเวลาเปลี่ยนแต่เรื่องราวความทรงจำดีๆไม่เคยเปลี่ยนไปเลย เช่นเดียวกันกับนักร้องและนักแสดงสาวอ๊ะอาย4EVE ที่ล่าสุดได้มีโอกาสกลับมาร่วมงานกับพระเอกรุ่นพี่อย่างมาริโอ้เมาเร่อกันอีกครั้งในรอบหลายปี โดย Facebook น้องอ๊ะอายกรณิศ เล้าสุบินประเสริฐ ซึ่งดูแลโดยคุณแม่ของอ๊ะอาย ก็ได้โพสต์ภาพลูกสาวคู่กับพี่มาริโอพร้อมกับแคปชั่นน่ารักน่ารักว่า สรุปพี่โอจำหนูได้ยัง ให้ทาย คิดคิดคิดสิ นอกจากที่น้องอ๊ะอายจะโตเป็นสาวสวยสะพรั่ง หลายคนก็อึ้งใบหน้าพี่มาริโอที่ผ่านมากี่ปีก็ยังดูหล่อไม่เปลี่ยนเลยล่ะค่ะ บอกเลยว่าน้องอ๊ะอายโตเร็วมาก ส่วนพี่มาริโอหน้าก็ยังคงเด็ก แล้วก็หล่อยิ่งกว่าเดิมอีกค่ะ ทางทีมงานเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ